ออกอยู่ อย่ากำลังงามๆครับ เจมี่ครับก็เลยออกมาสภาพอู้แตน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 
ปากผู
โอ้ห้างแตนเศร้าถึงห้างแตนพอดีเกือบตัวนี้
จะมัน
เหมือนพี่น้องห้างแตน แตนครับแตนแตนของแท้เออนั่นนั่นนั่น สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวทักทายพี่น้อง ยามเช้าแดดออกจักหน่อยครับท้องฟ้าแจ่มใสครับมื้อนี้ รดน้ำต้นไม้แล้วก็สิพากันเก็บของขายครับ ช่วงนี้บ่าวหนองบัวสิยากกับการต่อเติมบ้านครับต่อเติมหลังบ้านอีก ครับว่าสิเทปูนมื้อนี้จักสิได้เทบ่เทครับเพราะว่าช่วงเช้าสิเก็บของไปขายก่อน ยากกับอันนี้ครับช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปทาง YouTube เนาะครับเนาะ ยากกับต่อเติมพญศักดิ์มาเฮ็ดให้ครับ มุงหลังคาแล้วเหลือเทพื้นครับ ผู้ใหญ่เขาสวนแล้วพี่น้อง เก็บแป้ง เก็บฝรั่ง ไปขายน้ำครับ โอ้ฝน คือสิเบิดไปพี่น้อง หลังจากตกมาทุกมื้อครับ ตรงนี้ส่งแจ่มใสแต่บ่แน่ช่วงบ่ายอาจจะตกนะครับ อิหยังอุ้ยอ้าย สิไปเก็บบักเขือให้เพิ่นครับ เขือบักแฟงบักซีดาเก็บไปขายครับมื้อนี้ ครับมะเขือเปราะ ปลอดสารพิษ ปลอดสารก็สิหน่วยแบบนี้แหละพี่ หน่วยบ่งามปานใด แต่ว่ากินแล้วปลอดภัยได้ล่ะครับ ไม่มีสารอันตรายตกค้าง ครับ โอ้ อันนี้ปลูกไม้กับพ่วมออกหน่วยตัวนี้ เพิ่งครับ ฝนตกหลาย บักฮุ่งล่มไป แปรเบิดสวนครับ ปลูกไม้มีหน่วยไป ครับ อุ้ยอ้ายเพิ่นมาเอาหญ้าตัวพี่น้อง ส่งแป้นจักหน่อย ได้เก็บอยู่ครับ เริ่มติดหน่วยละ นี่เป็นพริกครับฟัง พริกพริกพริก มีบ่ล่ะสีดา
นี่จ้ะ
แก
ว่า
มันเน่าเบิดเด้
อย่าเน่าค่ะล่ะ
เป็นแอนแทรคโนสครับฝนตกหลายๆ เป็นน้ำถุงห่อบ่สิได้เปลี่ยนถุงห่อใหม่
ถึงน้ำหยังเนาะมันเนาะ
เสียดีเลย
เอ้ยบ่หมานว่ะ บ่หมานว่ะพี่น้อง
ทำไมความสิแก่ก็เป็นแอนแทรคโนสเบิดครับ เอาหน่อยนี่นะ
มัน
ก่อนที่มันสิเสีย บ่ทันแก่ปานใดหรอกครับได้ตัด ย้านเป็นแนวอื่นก่อน
เป็นแล้วล่ะเอาแล้วคุณ แซ่บเว้ยบ่สิบ่ซื้อแล้วนะ อืม ที่อยากนะ
เสียเบิดพี่น้อง ถุงมันบ่ระบายความชื้นครับ เฮ็ดให้มีความชื้นใน ในถุงมันก็เน่าแบบนี้ครับ
ทำไมเป็นจังซี่วะ
เสียหายหลายแสนเลยพี่น้องฝรั่ง บำรุงจักปุ๋ยจักหยังแหน่ แต่ว่าก็ยังเน้นว่าเจ้าของบ่ใส่เคมีครับก็เลยออกมาสภาพอู้แตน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 
ปากผู
โอ้หางแตนเศร้าถึงหางแตนพอดีเกือบตัวนี้
ประมาณ
เพื่อนพี่น้องหางแตน แตนครับแตนแตนของแท้เออนั่นนั่นนั่น โอ้บินใส่กล้องแล้วก็โหดแต่ว่า ระวังเด้อตัว ครับห้างแตนอยู่ในถุงฝรั่งครับ เห็นไหมพี่น้อง เกือบตัวนี้เกือบเป็นอุ้ยอ้ายตัวนี้
เดี๋ยวมันบ้า
เกือบได้สีดฟิลเลอร์ปากตัวนี้
เอ๊ะ
อุ้ยอ้าย
มันเลยเลย
ผมมีหอดแตนมีหอดห้างนกด้วยพี่น้อง
อืม
อืม พี่น้องเอ้ย
อันนี้คือน้อง
เกือบครับเมื่อกี้นี้ดี ถอยท่านครับว่าท่านนำแท้ โหดแต่ว่า
เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกัน
ปลูกผสมผสานเลยพี่น้องระหว่างหญ้ากับพืชผัก ครับ ผสมประสานกัน พ่วมเขามาตัดหญ้าครับ กินก็กินบ่ไหวแล้วครับนี่มันก็ได้ขายคือเก่า ก็หลาย อืมเราบ่เห็นจนแก่พี่น้อง จนแก่แล้ว อืม บ่เห็น แก่ซ้ำ บางเทื่อนก็ลบตาเฮาดีดีเลยครับมะเขือโอ้ได้หลายแล้วครับผม เครื่องกับคู่แล้ว ผสมผสาน ให้มันอยู่กับฝรั่ง มันดูแลกันครับ ฝรั่งมันย่านมะเขือใหญ่กว่ามันก็ฟ้าวโตครับ ย่านมะเขือใหญ่กว่ามันก็ฟ้าวใหญ่ฟ้าวโตกันครับ ข้อดีก็มีกันครับปลูกพืช ผสมผสานแบบนี้ อืมพี่เด้เป็นไงล่ะพี่น้อง ซุมมันแตก แขนงขึ้นมาใหม่ครับสิได้มาตัดแต่งกิ่งออกอยู่ อย่าต้นงามๆครับ อันนี้ก็แม่นปลูกกัน น่าจะเป็นแฟงฟักหอมครับเนี่ย มันกลมๆพูด ฝนตกมันใบเหลืองเบิดสิได้มาเอาหญ้าอยู่นี่ใบแฟงนะครับนี่ หน่วยกลมๆม้วนแฟงมาละฟัก ก็มีบักอื้อเนี่ยครับกำลังออกดอกสีเหลืองๆอยู่ ปลูกไว้ เอาหญ้าออกพุ่นแล้วครับจังสิ เห็น ผมกับเขามาตัดหญ้าอยู่ ฝักแฟงซุ่มนี้ก็ได้เก็บ ได้เก็บอยู่ครับเรื่อยๆ ผสมปนเปกันไปนี่นะพี่น้อง ฝรั่งก็ได้ห่อแล้วครับ ห่อรอบแรกครับตัวละหน่วยสองหน่วย ครับ สวยอยู่ครับตัวนี้ ดกดี อืมแต่กัดแสบแต่ งามๆครับ เกือบแล้วพี่น้องเกือบจะเต็มคุแล้ว ต้องเทือห้องเหลียวไปเห็นมันด้วยเนาะ
แม่น
ใบมันปก
ใบมันรก
ย่างกลับไปกลับมา ก็ได้เก็บอีก
อืม หน่วยน้อยสิ
ยังมันแก่น้ำก้นบ่แม่นเด้
<laughs>
แต่ฟองบ่เห็น
นี่เด้หน่วยหนึ่งว่ามันเก็บแล้วอ้าย
แล้ว หมุนมาอ้อมมาสองรอบแล้วนี่ ยังได้อีกอยู่
ซุปบะเขือบ่มื้อนี้เฮา
อุ้ย กินคือบุกเกียเลย
<laughs> รอดโตไปติเมื่อคืนเพิ่นกินลาบงัวพุ่นแล้ว
บุญต้มมันครับ
บุญกฐินจ้า
บุญกฐินบ้านมัน
บุญกฐินบ้านโนนเมียง เมื่อคืนนี้กินลาบงัวพ่อปู่เราไปเอางัวค่ะ ไปเอางัว อันก็เลยพากันลาบเมื่อคืนนี้ค่ะ ลาบงัวบันเทิงค่ะ <laughs> โดนๆเที่ยกิน กูได้หลายอยู่ตัวนี่
นี่เนาะ
ได้กระคุอยู่ค่ะพี่น้อง
จักหน่อยซุ่มเขาปลูกใหม่มันก็สิ
เออออกหลายๆรถ
ละลายพร้อมกันตัวนี้
ออกมาหลายๆรถเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปขายบะเขือ พูดอะหน่วยหนึ่งบ่ทันแน่น ไอ้ มื้อนี้บ่าวหนองบัวรับ รับอาชีพเป็นเกษตรกรพ่อค้าขายบะเขือ ห่าลางมื้อก็รับ รับบทเป็นช่าง วิศวกร
บ่
สร้างใหม่
ข้างมือก็เป็นกรรมกร
<laughs> นี่ห่าลางมื้อก็เป็นกรรมกร
คนปูนบริษัท
เป็นช่างก็เป็นผู้ช่วยช่างค่ะ ถ้าเป็นครูก็เป็นครูช่วยสอนค่ะ ถ้าเป็นตำรวจก็เป็นตำรวจบ้านค่ะ <laughs> เป็นพ่อได้อ้าง
พ่ออ่างเป็นพ่อกระเทิน <laughs> โอ้ย
<laughs> แต่ว่าแนวแต่ว่าแนวแต่ว่าแนวพี่น้องเอ้ยกูเด้อ
ว่ามันเบิดเลยเก็บวนไปวนมาก็ได้อีกไหม
มาเพีย เบิ่งมามันเราเก็บเบิดเราอยู่ข้างหลังก็เก็บอีกอยู่เด้นี่ ผู้ใดทั้งไตบ่เนาะ เอ้ย มันทันได้เบิดได้พี่ มีสาวอยู่ข้างหลังอยู่พี่น้องน้อยน้อยๆสีเขามากดีดีเด้ ลูกค้ามากดีดีน้อยน้อยๆอ่อนๆหวานๆแม่น
เออ มันบ่เห็นเนาะเสียใจ
เอ้ย นี่แหล้วแนวความเขาเจ้าว่าเก็บบ่เบิดเป็นจักเทื่อติอ้าย <laughs> ออกมาคือจั่งอั่นไก่แม่ไข่นี่แหม
เอาเอาละ
เอาละติ
สิเบิดแล้วละบัดนี้
แม่นอยู่บ่ เออ เอาไป โอ้ได้คู่หนึ่งอยู่จ้าพี่น้อง
เต็มกระคุเลย
แดดออกแล้วบัดนี้ อ่าเอาไปเลย เอาไปล้างน้ำอีกเที่ยนึงเราไปส่งแม่ค้าจ้ะ พี่น้อง
แป้งนี่ก็ออกหน่วยดีอยู่เด้อเนาะ
ออกมาดีดีพี่น้องน้อยๆก็ยังมีอยู่เด้อจ้ะ
เกือบมันตัดถิ่มตัว
ตัดถิ่มจังไดเนาะ
อ้ายว่าสิ อ้ายว่าสินำมันถิ่มอยู่ <laughs> บางช่วงมันตัดหญ้าแถวก่อน พี่น้อง ขายได้หลายบาทอยู่เด้อ
พี่น้อง วนเลย เอาไปผู้ใดมีบุญมีงานเนี่ย <laughs> อุ้ยอ้ายบ่ขายแพงค่ะ
ครับ
ขายโลละสิบบาทหนึ่งจ้ะ <laughs> แม่บักใหญ่เลย
ยังบ่ขายแพงๆมันจังรวยไว
โอ้ยขายแพงมาเป็นคือเขาแล้วแล้ว
น้อยๆมันก็หลายครับ
หลายอยู่
พู้นล่ะแม่นเบิดครับ ลูกเล็กลูกเล็กเล็ก พี่น้อง
หลายอยู่ดิ ความน้อยๆกำลัง
เออมันก็ออกกำลังออกหลาย
ออกบ่ทันได้เบิด
ในแฟง
แม่นบ่ แม่นบ่งามกับฝากพี่ตอนนอนกินตัว แม่งามๆก็ขายตัวพี่น้องเอ้ยตั้งแต่นี้มาปลูกกินขี้หลายๆดอกค่ะพี่น้อง
ผักแฟง
กินก็บ่ส่ำใดดอกพู้นน่ะแม่น้อยให้เพิ่นเบิ่งแหน่พู้นน่ะอ้าย
ไอ้
กำลังอันนั้นน่ะเสียงพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ เนี่ยความน้อยๆนี่เสีย หลายหน่วยอยู่เด้ค่ะ เนี่ย หุ่นอยู่ตีนบ้านน้องบัว พู้นน่ะนี่พี่ นี่
จะได้เก็บอีกหลายเทื่ออยู่ครับ
นี่เก็บไปอีกอยู่ค่ะ ว่าไปดูเอาบ้านเบิดเราบ้านเบิดไป พร้อมที่จะไปขายแล้วค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สิพาพี่น้องไปขายของค่ะพี่น้องค่ะกับของของเราก็จะมี
ได้หยังแหน่
บักซีดาซับค่ะถุงละยี่สิบบาทค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็บักฮุ่งซุปค่ะถุงละยี่สิบบาทจ้าพร้อมกินเลยค่ะเย็นๆเลยค่ะแล้วก็จะมีบักเขือจ้ะบักแฟงจ้ะพร้อมซุปค่ะบักเขืออะไร
จากสวนนะครับ มะเขือได้จักถุง
บักเขือได้หาถุงพอดีเลยจ้ะ
ถุงละจักบาท
ถุงละยี่สิบบาทนึงจ้ะ
ยกมาเบิ่งดูพอซื้อบ่พี่น้องยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบบาท พี่น้องจ้าพอซื้อเนาะ พอซื้อไตว่าค่ะนี่ค่ะ
ยี่สิบบาท แฟงได้จักโล
แป้งได้ประมาณสิบสิบแปดโลจ้ะมื้อนี้สิบแปดโล
แปดโลโลละสิบบาทก็ได้ร้อยแปดสิบ
โลละสิบ จ้ะ เนี่ยค่ะบักซีดาสับค่ะ
ที่ดาสับก็มีแบบหน่วยก็มีติ
แม่นจ้ะ แบบน้อยก็มีค่ะ โลบ่ขายแพงหรอกค่ะพี่น้องค่ะ ขายพอกินค่ะนี่ค่ะอันนี้ถุงละโลค่ะ
เรา
มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะคะ
จิ้มให้ด้วย
จ้า ไปไปมาถึงเขาค่ะ
ประมาณนี้ ประมาณ ประเมินจากสายตาก็สิประมาณสี่ห้าร้อยอยู่ครับเนี่ย
จ้า นี่นะคะ
พอดีออกไปส่งของนำ ก็เอาไปขาย ผลผลิตนำอืมปากคือแดงรับทรัพย์เถอะ
อุ้ยปากว่าแดงว่ามีแห้งเด่นด้วยเนาะพี่น้องค่ะ
<laughs> ไปครับ
ไปค่ะ
บักฮุ่งสุกกันจากสวนนะครับเนี่ย มะละกอสุกหวานหวานพันเนี่ย แป้งกับเก็บสดๆครับ
ใหญ่
ข้างหลังไส้แดงด้วย ไปแล้วครับ เอา
สวัสดีค่ะ
จัดใส่รถดีๆได้ไหมล่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะพี่น้อง
จัดใส่รถนะ
โอเค
เอาของในรถอยู่บ่
เขาตัวมันต้องเย็น ต้องเย็น
มันบ่แดดหรอวะ
เอาเอาส้มพร้อมกินอยู่นะเขารถ มันแช่เย็นอยู่ตลอดเวลาตัว เอาขึ้นนี้ไว้ข้างนอกนี่ละขายแข่งกับเจ้าสัวจ้าพี่น้องค่ะล่าสุดเซเว่นค่ะ
<laughs> หากินน้ำมันสิแล้วเนาะผู้ใหญ่
เซเว่นหากินน้ำมูนีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ลูกค้าประจำอยู่นี่ครับ <laughs>